Intel กำลังจะกลายเป็นโกดักแห่งยุค เอ ไอ Intel พลาดตรงไหน จากบริษัทเทคโนโลยีผู้กุมอำนาจวงการชิปโลกผู้ยิ่งใหญ่ แต่ทำไมในยุค เอ ไอ กลับก้าวไม่ทันความเปลี่ยนแปลง แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวของ Intel อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube Thairath Money ไว้ก่อนนะคะ Intel ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด โดยโรเบิร์ต นอยส์ และกอร์ดอน มัวร์ ผู้ให้กำเนิดกฎของมัวร์ ที่กลายเป็นเข็มทิศนำทางให้ทั้งอุตสาหกรรม semiconductor เติบโตอย่างรวดเร็ว ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด Intel เข้าตลาดหุ้น NASDAQ โดยสถานะผู้สร้างสรรค์ไมโครโปรเซสเซอร์รายใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งเปรียบเสมือนมันสมองที่ควบคุมระบบต่างๆ ที่ถูกใช้ในคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง จนกลายเป็นชื่อที่ไม่ว่าใครก็ต้องรู้จัก แถมในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ภายใต้การบริหารของแอนดรูว์ โกรฟ ที่เข้ามารับช่วงต่อ ผู้บริหารที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้สร้างซิลิคอนวัลเลย์ให้อยู่แถวหน้าของโลก ในฐานะศูนย์กลางเทคโนโลยีขั้นสูง แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ในสมัยนั้นต้องบอกว่า Intel เขายิ่งใหญ่ได้กว่านี้อีกค่ะ เพราะว่า Intel เขาเป็นบริษัทวิศวกรรมขั้นสูง ผู้กุมอำนาจวงการชิปโลก ที่ผู้ผลิตคอมพิวเตอร์ไม่ว่าใครก็ต้องพึ่งพาเขาทั้งนั้น คุ้นๆไหมนะ เหมือน nvidia สมัยนี้เลยอะแต่หลังจากปี สองพัน เป็นต้นมา อุตสาหกรรมเทคโนโลยี ปรับตัวอย่างหนักกับภาวะฟองสบู่ ดอทคอม แตก ดีมานด์ในด้านการใช้งานและเม็ดเงินลงทุนเข้าสู่ช่วงขาลง แต่ Intel ยังคงครองตลาดไว้ได้ เพราะเขาก็เป็นคนมีของอะเนาะ สะดุดนิดหน่อย เพราะยังไงเทคโนโลยีกับความตื่นตูมของตลาดหุ้น มันแยกส่วนกันอยู่แล้ว เทคโนโลยียังคงพัฒนาต่อ เพราะตอนนั้นโลกเข้าสู่ยุคอินเทอร์เน็ต คนก็ยังคงใช้คอมพิวเตอร์อยู่ดี แต่อย่าลืมนะคะว่ามนุษย์เราเนี่ยก็พัฒนาเก่งประดิษฐ์เก่ง หลังจากนั้นไม่นานการเข้ามาของนวัตกรรมใหม่ๆ ก็ทำให้ความรุ่งเรืองของ Intel นั้นค่อยๆหมดลง ระยะเวลากว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา Intel เคยขึ้นไปยืนในจุดพีคในฐานะบริษัทผลิตชิปที่ใหญ่ที่สุดและมีมูลค่าสูงสุดในสหรัฐ แต่ปัจจุบันมูลค่าบริษัทกลับเหลือไม่ถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังรายงานผลประกอบการที่ต่ำสุดกว่าที่เคยมีมา พลิกขาดทุนอย่างหนักกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ จนต้องปลดพนักงานกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คน สถานการณ์จวนตัวบีบให้ Intel ต้องใช้ทางเลือกแสนโหดร้ายกับการลดต้นทุนด้วยการปลดคน และ Intel กำลังตกอยู่ในช่วงยากลำบาก เพราะยังไม่สามารถทำเงินจากชิป เอ ไอ ได้ในขณะนี้ Intel เดินทางมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร และนี่คือ สี่ ความผิดพลาดของ Intel ที่เปลี่ยนชะตากรรมบริษัท อาจกลายเป็นโกดักแห่งยุค เอ ไอ อดีตผู้บุกเบิกนวัตกรรมเปลี่ยนโลก แต่ปัจจุบันกลับก้าวไม่ทันความเปลี่ยนแปลง ข้อแรก พลาดโอกาสกับ Apple ย้อนกลับไปในปี สองพันห้า สตีฟ จ็อบส์ ซึ่งในขณะนั้นก็เป็น ซี อี โอ ของ Apple ได้ออกมาประกาศว่า Apple จะเปลี่ยน Macintosh จากสถาปัตยกรรม PowerPC ที่ได้รับความนิยมมานาน เป็นสถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดสิบหก ของ Intel และแล้วคอมพิวเตอร์ Mac เครื่องแรกที่มี ซี พี ยู ของ Intel ก็ได้เปิดตัวออกมาในปี สองพันหก ต่อเนื่องจนถึง MacBook ที่ทำงานบนโปรเซสเซอร์ของ Intel เหมือนกัน แต่ความ Apple น่ะเนาะ ระหว่างนั้นนางก็มีแอบๆทำชิปเองเหมือนกัน นั่นก็เลยเป็นช่วงเวลาที่เขาเนี่ยมีความเกาเหลากันนั่นเอง แต่จริงๆ สิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ Intel เริ่มตุบ มันมาจากการพลาดโอกาสครั้งสำคัญที่เกิดขึ้นในปี สองพันเจ็ด ค่ะ เมื่อ Apple นางติดต่อให้ Intel เป็นผู้ผลิตชิปสำหรับ iPhone รุ่นแรกให้หน่อย แต่ Intel ปฏิเสธค่ะ เพราะ Paul Otellini ซี อี โอ ของ Intel ในขณะนั้น เขาก็มองว่าความต้องการของ Apple ทั้งในเรื่องสเปคที่สูง และข้อเสนอที่อาจทำให้ Intel เสียเปรียบในอนาคต มันช่างเป็นความเสี่ยงที่ไม่คุ้มค่าเอาซะเลย เอาจริงๆนะคะ เขาก็ตกลงกันไม่ได้ทั้งเรื่องราคาและเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญานั่นแหละ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ความคิดนี้ของลุงพอลกลับกลายเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ เพราะ iPhone ไม่เพียงแต่ทำให้ Apple กลายเป็นบริษัทที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก แต่ยังเปลี่ยนวิถีชีวิตของผู้คนทั่วโลก และสร้างคลื่นสมาร์ทโฟนที่ไม่อาจมีใครคาดคิด ข้อ สอง พลาดต่อเพราะถูก อาร์ม แย่งตลาดในยุคสมาร์ทโฟน ข้อนี้ต่อเนื่องมาจากเหตุผลแรก Apple เลือกใช้สถาปัตยกรรม อาร์ม แทนสถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดสิบหก ของ Intel และความร้ายจริงๆก็คือว่า อาร์ม เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง Apple Argon Computers และ วี แอล เอส ไอ Technology ตอนนั้น Apple อ้างว่าสถาปัตยกรรม อาร์ม ประหยัดพลังงานมากกว่า ต้องบอกว่าผู้ผลิตชิปทั่วโลกก็แข่งขันกันพัฒนาโปรเซสเซอร์ที่สามารถคำนวณได้มากขึ้น ทำงานได้เร็วขึ้น แต่ขนาดก็ต้องเล็กลง เพราะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พกพาขนาดเล็กลง เรื่องนี้สำคัญมากสำหรับสมาร์ทโฟนที่ใช้แบตเตอรี่นะคะ เพราะจริงๆ ชิป Intel มันเปลืองไฟ ข้อ สาม พลาดเพราะติดกับดักความสำเร็จ หลงระเริงจนเสียท่าให้ tsmc Nvidia และ เอ เอ็ม ดี ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด tsmc ก่อตั้งโดยมอริส จาง ซึ่งเป็นความตั้งใจของรัฐบาลไต้หวันที่อยากจะสร้างอุตสาหกรรมชิปให้กับประเทศ โดยตอนแรกจางเขาก็ได้ติดต่อ Intel เพื่อขอความช่วยเหลือ แต่กลับถูกปฏิเสธ แม้ว่า tsmc จะเริ่มต้นหลัง Intel ถึง ยี่สิบ ปี ด้วยการเป็นบริษัทผู้ผลิตชิปแบบ Foundry รายแรกของโลก โดยเน้นการผลิตชิปให้กับบริษัทต่างๆ ที่ต้องการออกแบบชิป แต่ไม่มีโรงงานผลิตของตัวเอง นอกจากนี้ยังได้มีการยอมรับและนำเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงอย่าง อี ยู วี มาใช้ก่อนใคร ทำให้ tsmc สามารถผลิตชิปที่ขนาดเล็กกว่า ห้า นาโนเมตรได้ หลังจาก tsmc ก็เป็นทีของ nvidia ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยเก้าสิบสาม โดยเจนเซ่นหวง ผู้ที่หลงใหลในเกม บริษัทนี้มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาชิปสำหรับการ render กราฟิกสำหรับวิดีโอเกม ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า จี พี ยู นั่นแหละ แต่เมื่อคลื่น เอ ไอ ก้าวเข้ามาในช่วงปี สองพันยี่สิบ มันต้องใช้การประมวลผลอย่างหนัก Nvidia ก็เลยรับทรัพย์ ซึ่ง Intel เองจากที่ไม่เคยมองว่า จี พี ยู จะเป็นภัยคุกคามต่อธุรกิจหลักของพวกเขา แต่การเกิดขึ้นของเทคโนโลยีใหม่ที่ไม่เคยมีใครคาดคิด ทำให้ Intel ต้องล้าหลังอีกครั้งในตลาด semiconductor แถมให้อีกสักบริษัทก็คือ เอ เอ็ม ดี ซึ่งมี ซี อี โอ เป็นคนไต้หวันเหมือนกัน ก็คือปาลิซาซู ตอนนั้นที่ Intel ยังคงซบเซาอยู่กับแผนการผลิตเดิมๆ เอ เอ็ม ดี ได้ปรับกลยุทธ์จนตาม Intel ทันไปโดยปริยาย ข้อ สี่ ที่พลาดสุดๆก็คือปฏิเสธดีล OpenAI เมื่อ เจ็ด ปีก่อน นอกจากจะปฏิเสธ Apple แล้ว เขาก็ยังพลาดต่อเนื่อง โดยหนึ่งในการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ คือการปฏิเสธทีมวิจัยไฟแรง ผู้ให้กำเนิดแชทบอทเปลี่ยนโลกอย่าง OpenAI ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ เจ็ด ปีก่อนนะคะ ในช่วงเริ่มต้นของ OpenAI ที่ณตอนนั้นเขายังเป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไร ทำวิจัยในเรื่อง Generative เอ ไอ ที่แทบจะยังไม่มีใครรู้จัก เขาได้เข้าไปพูดคุยกับ Intel ค่ะ เพื่อทำข้อตกลงให้ Intel เข้าซื้อหุ้นของ OpenAI แต่ Intel เลือกที่จะปฏิเสธโอกาสนั้น จากข้อมูลของ Reuters Bob Swan ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Intel ในขณะนั้น เลือกที่จะปฏิเสธ เพราะไม่คิดว่าโมเดล Generative เอ ไอ จะเข้ามาทำตลาดได้ในอนาคตอันใกล้ และไม่คิดว่า OpenAI จะสร้างประโยชน์จากเงินลงทุนให้กับ Intel ได้ จากความผิดพลาดทั้งหมดที่ได้เล่าไป ทุกยุคมีจุดร่วมคือวิกฤตการณ์ผู้นำ ปัญหาของ Intel ไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่ยังเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการที่ไม่มั่นคงของผู้นำ Intel ในยุคหลังๆ ที่ดูเหมือนจะขาดวิสัยทัศน์ และการตัดสินใจที่นำพาบริษัทไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ Intel ไม่สามารถปรับตัวให้ทันการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้ เริ่มต้นจากการดำรงตำแหน่งของ พอล เออร์เทลินี ในปี สองพันห้า ต่อมาก็ไบรอัน เคอร์ซานิต ที่เข้ามารับตำแหน่ง ซี อี โอ ในปี สองพันสิบสาม และบ๊อบ สวอน ที่สืบทอดตำแหน่งในปี สองพันสิบเก้า ที่ดูเหมือนจะสนใจเงินมากกว่าวิศวกรรมที่เป็นหัวใจหลักของ Intel อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันอาจคล้ายคลึงกับช่วงเวลาที่โกดักล้มเหลวจากการตัดสินใจที่ผิดพลาดในอดีต ที่ตอนนี้อาจพูดได้ว่าหรือยุค เอ ไอ อาจไม่ใช่พื้นที่ของ Intel แม้ธุรกิจยังแข็งแกร่ง ไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะล้มละลาย แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Intel ไม่ได้ครองตลาดชิปอีกต่อไป จากยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรม มาวันนี้กลับต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด ติดตามเรื่องราวความเป็นไปของโลกยุคใหม่ Digital Economy และ Future of Finance ได้ที่ Digital Frontier และอย่าลืมกดติดตาม Thairath Money ไว้ทุกช่องทางนะคะ